ตูเลยเอามา10ตัวถุงเบอร์เลอร์เลยนะถุงเบอร์เลอร์เลยเห็นปะ เห็นความขาดตรงนี้ปะ โอเค อ๋อโอเคโอ้โหวันนี้หนักอยู่เด้อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ toonchillzsmile อีกแล้วนะวันนี้กลับมาเจอกับตูนอีกแล้วเนาะก็วันนี้เป็น unbox ละกันเนาะพอดีว่าตูนเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับไป F เสื้อผ้าทาง IG มาเนาะก็คือไป F พวกกางเกงมือสองมือสองซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยก็คือมือสองเป็นขายาวและตัวละ5บาทเท่านั้นนะ5บาทนะตัวละ5บาทตูเลยเอามา10ตัวอันนี้ก็เลยเอามาดูว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องออกตัวก่อนว่าเขาอะได้แจ้งไว้แล้วเนาะว่าไอตัวละ5บาทเนี่ยคือตัวที่มีตำหนิหนักก็คือจะเป็นสีซีดกางเกงขาดหรือว่าพวกกระเป๋าขาดอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเฮ้ย5บาทเนี่ยมันคุ้มไหมถ้าเกิดเราเอาไปแต่งไปต่อหรือว่าไปตัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะโอเคหรือเปล่าเนาะก็เราสั่งมา10ตัวเลยนี่โอ้ ถุงเบอร์เลอร์เลยนะถุงเบอร์เลอร์เลยก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละตัวเลยให้ดูแบบทีละตัวเลยวันนี้ไม่มีอะไรมากไม่ต้องไปไหนเลยวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็โอเคไอ10ตัวเนี่ยมันสามารถใช้ได้กี่ตัวมันสามารถที่จะเอาไปแต่งเพิ่มได้กี่ตัวลุยเดี๋ยวเราขออนุญาตแกะให้เห็นเนาะเพราะว่าคือทางร้านเนี่ยเขาแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะแกะแล้วเนี่ยให้แกะให้เห็นด้วยแล้วก็เขาจะเอาไปการันตีว่าเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเคลมได้เกิดถ้าเกิดสมมตินะว่ามันมีตำหนิที่ไม่ตรงกับที่เขาแจ้งเราก็สามารถที่จะเฮ้ยไหนเมื่อกี้พี่ตอนนั้นพี่ไม่ได้บอกอะไรอย่างงี้นี่แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นแบบมีตำหนิหนักนะเพราะงั้นเนี่ยเราก็ถ่ายไว้ก่อนละกันเนาะร้านนะเดี๋ยวร้านจะเอาไว้ให้ท้ายคลิปเนาะร้านจาก IG นะช่วงนี้ F ของเก่งมากๆนี่คือกางเกงทั้งหมดนะ10ตัวนะอยู่ในนี้แล้วเนาะก็ของตูนเนี่ยจะเป็นตูนอะจะใส่ก็คือตูนใส่สบายเนาะเน้นใส่สบายก็จะเอว36มี36 37อยู่ใน range นี้เนาะเผื่อเอาไว้แบบว่าแก้อย่างน้อยเนี่ยเราซื้อมาใหญ่แล้วแก้ให้เข้าเล็กอะมันง่ายกว่าการที่ซื้อเล็กแล้วมาขยายออกมาใหญ่เนาะอ่ะ2ตัวนี้นะ2ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า2ตัวนี้เนี่ยที่เขาห่อมาอย่างดีเลยเนี่ยแพคเกจจิ้งอย่างดีๆคือตัวเนี้ย90บาทนะทุกคนอันนี้คือ F มาก่อนแล้วนะอันนี้คือ F จากไลฟ์เขาเลยนะจากไลฟ์เขาได้มา2ตัวเนาะพอ F จากไลฟ์เขาแล้วเนี่ยเราก็ติดตาม IG เขาพอติดตาม IG เขาเนี่ยแล้วพอเรา F วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็แจ้งเลยเหมือนเขาโพสต์ว่าแบบเอ้ยมีกางเกงแบบมีตำหนิหนักนะตัวละ5บาทแล้วเขาขั้นต่ำ5ตัวเราก็เลยสั่งมา10ตัวไปเลยนะเซตอ๋อเขาจะมีเขียนไว้เซต36 37เนาะเดี๋ยวเรามานับจำนวนก่อนว่าได้ครบไหมนะก่อนที่จะไปดูเนื้อผ้า2 3 4อู้ผ้าลายสวยอยู่นะเนี่ย4ตัว1 2 3 4ทำไมมี4ตัวเล่าเจ้า1มี4ตัว 4 4 8 8 ตัว เอ๊ะทำไมได้8ตัว หรือว่าเราสั่งเขาไปบอกเขา10ตัวก็คือเขานับ2ตัวนั้นรวมไปแล้วเหรอ เพราะว่ามันส่งมารอบเดียวกันนะ อาจจะใช่ อาจจะใช่ นี่นะ อันนี้ไซส์36เนาะ สีเทา ไม่ได้ F ขายนะ ไม่ได้ F ขายนะ อย่าพึ่งนะ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อันนี้คือมีตำหนิตรงไหนอะมีตำหนิตรงไหนอะมีรอยจุดๆตรงนี้นิดนึง ตำหนิตรงไหนวะ ตอนนี้ตำหนิตรงไหน กางเกงหรือเปล่า กางเกงก็ยังโอเคนะ ก็ยังใส่ได้ไม่มีรูนะทุกคน กางเกงก็ไม่มีรูอ่ะ เป้าก็ไม่แตก เอ้ยหรือเป้าแตก <laughs> ใส่ไปเป้าแตกตาย ไม่แตก เป้าไม่แตก สีอาจจะสีซีดนะ คิดว่านะ อาจจะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เราเจอตำหนิแล้ว นี่คือตำหนิของเขานะ อันนี้คือที่เกี่ยวเนาะ เราก็ต้องไปหาใส่นี่ เห็นไหม นี่มันเป็นที่เกี่ยวอยู่ตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยจริงๆมันต้องเปาะอย่างนี้ใช่ไหมเกี่ยวกัน แต่ว่ามันขาดสะบั้นหันแหลกไปเลยนะทุกคน ถ้าซ่อมเนี่ยคิดว่าไม่กี่บาทนะ แต่ว่ามันอาจจะหนักตรงที่ตรงเนี้ยมันเป็นรูไปเลยเห็นปะ ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราปิดไปเนี่ย มันก็ไม่เห็นละเห็นปะถือว่าโอเคนะ ผ่านไป1ตัว โอเคตัวที่2นะ ตัวนี้อันนี้ยังมีเห็นไหมเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้เห็นปะอันนี้ก็ติดได้ชุบ อ๋อโอเคโอ้โหอันนี้หนักอยู่เด้ออันนี้คือหนักอันนี้คือหนักจริงอาจจะใส่เล่นได้แต่ใส่ไปเที่ยวไม่เหมาะเนาะเพราะว่าเนี่ยดูนี่คือสภาพเห็นปะ เห็นความขาดตรงนี้ปะแต่คือมันขาดถามว่ามันมีผลอะไรไหมมันก็ไม่ได้มีผลแต่ว่ามันไม่สวยแค่นั้นเองเวลาเราใส่ไปเที่ยวเห็นปะตัวนี้แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่เป็นกระดุมนะก็คือกระดุมแตก แตกไปเลยจ้ะกระดุมแตกนะแต่ว่าโดยรวมก็โอเคผ้าบางนะน่าจะใส่สบายอยู่โอเคตัวนี้นะตัวที่2คิดว่าตูนคิดว่าตัวเนี้ยตูนอาจจะเอาไปตัดขาเลย ให้เป็นขาสั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ขายาวบางทีถ้าเกิดเราใส่ไอ้กางเกงทรงอย่างเงี้ยขายาวบางทีมันอาจจะต้องแบบเอาไว้ใส่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเป็นกางเกงขาสั้นอะเราสามารถเอาไปแบบ ใส่เล่นใส่แบบไปเวทได้อะไรอย่างงี้เนาะตัวที่3ก็เป็นชวิง สีนี้โอเคโอ้โห เหมือนคนเก่าน่าจะเอาตูดไปขูดกับอะไรมาสักอย่าง นะนี่นะอันนี้คือตำหนิตัวที่3เนาะเห็นปะเห็นรอยปะมันยาวมาจนถึงตรงนี้เลยเหมือนแบบนึกสภาพเราแบบนั่งอะแล้วแบบว่าแป้งได้ไปเกี่ยวเบาะแล้วแบบแควกลงมาอย่างนี้เลยแต่ว่าจริงๆถือว่าผ้าโอเคนะถ้าสมมุติว่าเราใส่แล้วแบบไม่ได้ทับในอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใส่เสื้อคลุมทับอะคิดว่าไม่น่าจะเห็นเท่าไหร่รอยมันเป็นรอยแบบไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็ยาวเหมือนกันคือไม่ใหญ่แต่ยาวไม่ใหญ่แต่ยาว นี่เราไม่ได้ตรวจซิปเลยนะเนี่ยสักตัว โอเค ได้นะ ซิปยังอยู่โอเคอันนี้ก็ตำหนิประมาณนี้อ๋ออันนี้เหมือนเขาเอาไปเข้ามาด้วยนะเหมือนเขาน่าจะแบบว่าเอาไปเข้ามาหน่อยๆค่ะตรงเป้ามันดูแบบมันดูไม่สมประกอบเท่าไหร่อ่ะ ตัวที่4สีเทาผ้าบางเฉียบ น่าใส่สบายแต่เอว36เขาใหญ่ใหญ่ทำไมเอวใหญ่จังวะ ขาเขาเหมือนตัดมาแล้วตัวนี้น่าจะใส่เที่ยวได้สุดยอดแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคือด้วยความที่ตูนอะตัวใหญ่ช่วงเอวอะช่วงเอวอะใส่ใหญ่ใช่ไหมแล้วปกติอะคนที่เขาใส่36 37อะไรอย่างเงี้ยขาเขาจะยาวคือต้องเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่นะสูงโปร่งอะไรอย่างงี้เนาะขาเขาก็จะยาวปัญหาของตูนส่วนมากเวลา F กางเกงแบบเนี้ยคือขายาวเกินไปเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะมีเอาไปตัดนะ5 บาทอะได้ขนาดนี้นะต้องบอกก่อนว่าพ่อค้าเขาเคลมไว้เลยนะว่าไม่อยากให้คาดหวังนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะผิดหวังอะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวพ่อค้าจะเลือกดีๆมาให้ คือสุดยอดอะเฮ้ยทุกคนอันนี้มันเป็นแบบที่สามารถเลื่อนได้เฮ้ยเวลาเราผอมลงหรือเวลาเราอ้วนขึ้นวะมันสามารถเลื่อนได้ว่ะนี่เอวอย่างนี้ดีเว้ยนะทุกคนก็จะมี2ด้านเลยมันจะเป็นที่รูดแบบนี้เหมือนกระเป๋าเลยอะโอเคตัวนี้มันจะเป็นขุยนะ คือเราจะมักจะเคยเห็นกางเกงที่เป็นขุยใช่ไหมที่มันเป็นแบบเม็ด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 เล็กๆเกาะอยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นแบบนั้นคือกางเกงเหมือนจะเป็นผ้าที่ไม่เป็นขุยนะแต่มันเป็นขุยอะไม่รู้ว่าขุยนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นขุยเนี่ยตรงแถวแถวตูดเนี่ยอาจจะเสียดสีขุยมันก็เลยขึ้นก็เป็นขุยขึ้นมาเอามาแล้วแบบจะเอามาตัดขาเลยเนี่ย 4 5 5 ตัวผ่านไปครึ่งทางแล้วมาอีกฝั่งหนึ่งนี่อันนี้ โหเอล37สงสัยจะต้องได้เอาไปเข้าอ่ะสีออกขาวๆน้ำตาลครีมหน่อยๆนะก็โอเคใช้ได้แล้วก็อันนี้ ใครที่แบบว่าปวดฉี่แล้วชอบอั้นฉี่นะก็ระวังนิดนึงตรงนี้ <laughs> อ๋อเหมือนจะเห็นแล้วเหมือนจะเห็นแล้วสีตรงเป้าเห็นปะว่ามันมีสีที่ต่างกันอะแทบไม่เห็นเลยเว้ยมันคือ only ตรงนี้อย่างเดียวเลยอะนอกนั้นก็คือสภาพโอเคหมดเลยเหมือน คนเก่าคิดว่าน่าจะเป็นคราบกาแฟเนาะแบบกินกาแฟแล้วแบบหกลงไปอย่างนี้ เนาะแล้วก็เป็นคราบนะทุกอย่างยังโอเคอยู่เลยอะตัวเนี้ย5 บาทนะย้ำว่า5 บาทนี่คือกางเกงตัวละ5 บาททุกคน อุ้ยตัวนี้แทบทางจะไม่ต้องตัดขาเลยว่ะทิ้ง37ทิ้งด้วยพ่อค้าทิ้งทำไมอะตัวนี้นะเป็นรู ใช้คำว่าเป็นรูเลยนี่แต่เป็นรูนิดเดียวตรงขาคือเนี่ยเกือบจะปลายขาแล้วเห็นป่ะโอเคอันเนี้ยสภาพโอเคเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นนี่ เป็นสีดำเหมือนกันนะตัวนี้น่าจะเป็นสีที่เฟดออกมาเนาะคือถ้าเกิดมองแบบมองเผินๆอะอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดมองแบบสะท้อนกับไฟอะตรงนี้มันจะมีเหมือนรอยเวลาที่กางเกงมันซีดอะแล้วก็ถูกรีดอะถูกความร้อนรีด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 บ่อยๆอะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกางเกงพ่ออะเหมือนกางเกงพ่อนี่อะ ก็จะแบบว่า เป็นรอยอะไรอย่างงี้ไอ้นี่มาเนี่ยก็คือมีกระดุมข้างในหมดเลยนะทุกคนเนี่ยกระดุมตรงเนี้ย ที่มันเอาไว้แบบ ให้มันกระชับขึ้นเนาะโอเค อันนี้ก็ ไม่มีอะไรสีเฟดเฉยๆ วู้สนุกเว้ยตัวรองสุดท้ายนะตัวเนี้ยคือที่เห็นน่ะสีของกางเกงมันจะเป็นลายตารางหน่อยๆอ๋อกางเกงขาดนะทุกคนเป็นรูหนึ่ง หนึ่งรูสองรูนะสองรูกับมีตะเข็บตรงนี้นะอุ้ย เอ้ยเจอซากกระดุมนะน่าจะมีกระดุมไหนกระดุมนึงเนี่ยขาดแตกอยู่ในนี้นะหรือว่าเป็นของอันอื่นวะคิดว่าไม่น่าจะมีซิปแตกเลยสักตัวต่อให้ตัวนี้จะเป็นตัวที่9แล้วไม่มีซิปแตกนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับขาตรงนี้นะขาน่าจะไปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้ว วิ่ง โอ้โหสีคืออันนี้คือน่าจะเป็นสีที่สว่างเกือบที่สุดแล้วนะอันนี้ข้างหลังไม่มีรอยนะทุกคนข้างหลังล็อกได้นะอันนี้ล็อกได้เหมือนเดิมแล้วก็ขนาดมาถึงตัวที่10แล้วก็ยังมี ไอ้ตรงนี้ให้และกระดุมดีซะด้วยนะกระดุมคือแบบไม่หลุดสักตัวเลยนะคือทุกตัวใส่ได้คือใส่ได้หมดเลยเว้ยแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งที่เขา แบบเคยใส่มือแรกเลยอะน่าจะสีแบบสว่างกว่านี้แล้วก็ ไม่ได้ดูซีดเท่านี้นะ โอเคอะ50 บาทกับกางเกง10ตัวไม่ต้องซื้อแล้วคราวเนี้ยคือกางเกงไม่ต้องซื้อใหม่แล้วอะแบบคุ้มเลยอะคุ้มเลยนี่ยังไม่ได้เปิดอี2ตัวตรงนี้อีกนะ เดี๋ยวเปิดวาร์ปน่า เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้นะไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะทุกคนบอกก่อนว่าไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แต่ว่าเห็นมานานแล้วเหมือนกันอ่ะชื่อ IG นี้ มี S แล้วก็บอยนะทุกคน นี่เขาจะไม่ได้เป็นลงคือจริงๆแล้วร้านเนี้ยเราอะส่องมานานส่องในที่นี้คือส่องไทม์ไลน์เขาเฉยๆอะใน IG มันจะมีรูปใช่ไหมเขาลงเวลาเขาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงพวกรีวิวแล้วก็เวลาไลฟ์ส่วนมากกางเกงอะเขาจะไลฟ์ขายทั้งหมด2ตัวเนี้ยก็เหมือนกัน เนี่ย2ตัวเนี้ยเห็นปะมีชื่อ IG เรานะแล้วก็รหัสเห็นปะนี่ทับ90ก็คือตัวละ90 บาทนะส่วนมากอะจะมีในไลฟ์ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะเดี๋ยวลองแกะให้ดูเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่อันนี้เหมือนที่กันลื่นอุ้ยอันนี้เป็นยี่ห้อเหมือนกับตัวที่ F5 5 บาทมาเลยนี่มียี่ห้อด้วยนะทุกคน นะนี่ แล้วก็มีเหมือนตรงเนี้ยเหมือนกันลื่นอ่ะกันเสื้อลื่นอ่ะมันจะแบบหนึบๆอ่ะก็คือใส่ได้อ่ะ ขนาดตัวละ5 บาทอ่ะตำหนิคือ นิดนิดจริงๆแบบ คือแบบ แม่งนิดจริงๆเว้ย แล้วก็อันนี้ตัวที่2เนี่ยผ้าแบบผ้าสบายใส่แบบว่า oversize แล้วก็ขาอาจจะไม่ต้องตัดแล้วนะเนี่ยขอบเหมือนตัวเมื่อกี้เลยเว้ยแต่ว่าตัวเมื่อกี้คือแม่งเป็นแผ่นหนาๆเลยใช่ปะแต่อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบเป็นแค่ผิวสัมผัสของมันนะให้มันหนืดอะ ตัวละ90นะทุกคนอันนี้ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับกางเกงเนาะทั้งหมด12ตัวเนาะก็คือเปิดไอตัวที่ไป F ในไลฟ์ให้ดูด้วยกับตัวที่มีตำหนินะปกติแล้วเนี่ยตูนอะเคยใส่กางเกงพวกกางเกงสแล็กกางเกงชิโน่เหมือนกันซึ่งราคาค่อนข้างสูงก็คือแบบ250อะต่อ1ตัวนะแต่ว่าอันเนี้ย230ได้12ตัวเราสามารถเอาไปดัดแปลงได้ถ้าเกิดอย่างตัวละ5บาทเนี่ยตัวไหนที่มันขาดตัวไหนที่มันรู้สึกว่าใส่ไปเที่ยวแบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปตัดขาหรือว่าไปแต่งไปอะไรอย่างเงี้ยใส่สบายๆก็ได้อยู่นะแม่งคุ้มเลยอะแล้วก็เราทิ้งวาร์ปไว้ให้แล้วนะก็คือมาจาก IG นะ slack boy นะ slack boy เนาะก็เขาจะมีให้ไป F ผ่านทางไลฟ์เท่านั้นเนาะก็เขาจะมี2รอบยังไงก็ลองเข้าไปดูเอาละกันนะเขาไม่ได้มาสปอนเซอร์นะบอกก่อนแต่ว่าเราคือเอามารีวิวจริงๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอกางเกงที่มันราคา5บาทอย่างเงี้ยเข้าใจปะแม่งราคาแค่5บาทอะได้เยอะมากอะเยอะมากจริงๆก็เลยรู้สึกว่าใส่เล่นๆเขาบอกว่าเอาไปใส่ตัดหญ้าตัดอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะแต่ว่าเรามองว่าเราเอาไปแต่งดีกว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีแบบว่ามารีวิวเพิ่มเล็กๆน้อยๆว่าแบบว่าเรื่องการ match เสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนน้ำหนักเยอะเนาะอาจจะมีนะอาจจะเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะส่วนนั้นละกันแต่ยังไงมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตูนด้วยนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาก่อน